สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับวันนี้ 16 ธันวาคม 2564 ครับ คลิปนี้มาสวัสดีพี่น้องชาวนาทุกภาคครับทั่วประเทศเลยนะครับช่วงบ่ายๆ 16 ธันวาคม 2564 ครับในประเด็นการโอนเงินชาวนานะครับตอนนี้มี 2 โครงการครับก็คือเงินส่วนต่างข้าวหรือว่าเงินโครงการประกันรายได้ จ่ายตามงวด งวดละ 7 วันตามวันเก็บเกี่ยว ตามประกาศราคาอ้างอิงออกมานะครับ แล้วก็โครงการ ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่สูงสุด 20,000 นะครับ ก็มีพี่น้องทางบ้านทางภาคเหนือนะครับและภาคกลางด้วยจังหวัดอื่นๆก็คอมเมนต์มาถามว่า เอ๊ะช่องเราเนี่ยทำไมมีแต่ข้อมูลภาคอีสานโอนทุกวันเลย ทำไมไม่มีภาคอื่นบ้างภาคอื่นไม่โอนหรือยังไง แล้วก็ ทางภาคเหนือเขาก็ยังไม่ได้เงินก็มีหลาย หลายพื้นที่เหมือนกันที่ยังไม่ได้เงิน ก็ประเด็นนี้ก็จะตอบให้ฟังดังนี้นะครับว่า ความจริงแล้วการโอนเนี่ยมีการโอนทั่วประเทศนะครับ โอนส่วนต่างข้าวก็มีการโอนทั่วประเทศตามงวดใครอยู่งวดไหนก็ได้งวดนั้นนะครับ แล้วก็โอนไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่นี่ พี่น้องชาวนาทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนี่ได้เงินหมดทุกคนนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านได้เป็นผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนะครับ ลงทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต2564นะครับลงทะเบียนมาตั้งแต่เมษายนนะครับ จนไม่เกิน31ตุลา ถ้าใครลงทะเบียนช่วงนี้ได้ทั้งนั้น ส่วนภาคใต้ลงทะเบียนช้ากว่านั้นก็ได้นะครับ เขาก็ตามข้อมูลที่ทางการประกาศออกมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับสรุปไร่ละพันเนี่ยโอนทุกภาคนะครับไม่ได้โอนแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แต่ที่ช่องเรามีข้อมูลภาคอีสานมาให้ดูเนี่ยก็เพราะว่า ภาคอีสานเนี่ยสามารถหาข้อมูลได้ เป็นบางจังหวัดนะครับไม่ได้ได้ทุกจังหวัดนะครับคือภาคอีสานเนี่ยมี20จังหวัดจะเห็นว่าเราก็มีข้อมูลมาให้ดูสัก10จังหวัดได้ หรือ11จังหวัดประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นอีก9จังหวัดหรืออีก10จังหวัดเราก็หาข้อมูลไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า ทางธกส.เขาไม่ได้ขึ้นโพสต์ Facebook หรือว่าโพสต์ข่าว มาให้ดูเราก็ไม่มีข้อมูล นะครับ เวลาเราไปหาข้อมูลข่าวมาเราก็ไปหาจากเพจของทางราชการ Facebook ของทางราชการโดยเฉพาะในส่วนการโอนเงินไร่ละพันเนี่ยก็เป็นธกส.ครับที่เกี่ยวข้อง เราก็หาได้มาตามนั้นแหละครับตามที่โชว์ในคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดภาคอีสานเองนี่ ยังไม่ได้ครบนะครับ ที่เหลือก็ ไม่ทราบว่าโอนวันไหนบ้างนะครับ ส่วนภาคเหนือเนี่ยหาข้อมูลไม่ได้เลย ไม่ค่อยได้ มีนครสวรรค์เนี่ยเราไม่ทราบว่าเขานับเป็นภาคเหนือหรือภาคกลาง นะครับ ได้จังหวัดหนึ่งนครสวรรค์นะครับ มีมาโชว์ให้ดูอยู่ว่า วันไหนได้ วันไหนโอนที่สาขาในอำเภอไหนนะครับสำหรับ ข้อนี้ก็ตอบ คุยกับพี่น้องชาวนาทุกภาคนะครับว่า หาข้อมูลไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังแต่อีสานเองนี่ก็ยังไม่ได้ครบทุกจังหวัดนะครับได้ครึ่งหนึ่ง อีสานมี20จังหวัดเราก็หาข้อมูลมาได้ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งก็นำมาเสนอเท่าที่มีข้อมูล ในคลิปเราก็บอกอยู่ว่า ส่วนอำเภอไหนจังหวัดไหนทั่วประเทศที่ไม่มีข้อมูลมานำเสนอแบบนี้ก็ลุ้นผลการโอนเอาโดยการตรวจผลการโอนทุกเช้า ถ้าตรวจแล้วสถานะการโอนสำเร็จก็แสดงว่าเงินเข้า ถ้า ตรวจแล้วไม่สำเร็จก็ตรวจวันต่อไปนะครับทำนองนี้นะครับ ก็ ฝากความคิดถึงและให้กำลังใจพี่น้องชาวนาทุกๆภาคนะครับทุกๆภาค ข้อ2ครับเงินส่วนต่างเข้ารัฐบาลบอกจ่ายงวด1ถึง9แล้วนะครับ แต่จะได้ครบทุกคนหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่รัฐบาลบอกจ่าย ข้อเท็จจริงก็คือมีคนได้ครบทุกคนหรือเปล่า งวด1ถึง9เนี่ยเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่ทางการบอกโดยเฉพาะธกส.ออกข่าวไปแล้วที่เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังก็บอกว่า รองผู้จัดการธกส.นายกษาปณ์เงินรวงเปิดเผยว่ามีการจ่าย วันที่15โดยเฉพาะวันที่15นี่วันที่15มีการจ่ายงวด1ถึงงวด7เพิ่มเติมคำว่าจ่ายเพิ่มเติมก็คือคนที่ยังไม่ได้รับก่อนหน้านี้นี่ก็มีการโอนในวันที่15เพิ่มเติม ให้ครบทำนองนี้นะครับแล้วก็มีการจ่ายส่วนต่างข้าวงวด8งวด9ที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้ว โดยสรุปเพราะฉะนั้นคลิปของเราพูดคุยกับพี่น้องชาวนาวันนี้ก็คือ โดยสรุปถือว่าเงินส่วนต่างข้าวงวด1ถึง9จ่ายแล้ว โดยสรุปจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยข้อเท็จจริงก็เป็นไปได้อาจจะมี คนที่ยังไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้ก็ต้องมีปัญหาในด้านอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อมูลมีปัญหาเรื่องบัญชีไม่เดินสะพัดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องแก้ไขภายหลังนะครับ เราก็เชื่อว่าอาจจะมีคนยังไม่ได้ แต่โดยส่วนใหญ่จะมีคนได้ไปแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่อันนี้ตามข้อมูลรัฐบาลนะครับ ตกลงส่วนต่างจ่ายงวด1ถึง9แล้วนะ ถ้ามีคนยังไม่ได้ค่อยแก้ไขปัญหาทีหลังนะครับเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขช่วยกันว่าติดต่อหน่วยงานไหนสอบถามที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพัน เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการโอน ก็คือหลัง6 ทุ่มคืนวันนี้แหละครับหลัง6 ทุ่มคืนวันที่16ธันวาคมนี่ จะนับเป็นรอบโอนวันที่17ก็จะมีการโอนทุกจังหวัดนั่นแหละครับทั่วประเทศ ที่ไหนยังไม่ได้ก็คืนนี้แหละครับ โอนเป็นวันสุดท้าย นะครับ ก็จะได้กันไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาท แต่ถ้าผ่านพ้นคืนนี้ไปแล้วยังมีคนไม่ได้อยู่ทำยังไงอันนั้นก็จะต้องหาทาง ช่วยเหลือกันต่อไปโดยการ เราก็จะหาข้อมูลมาว่าติดต่อหน่วยงานไหนอะไรยังไงนะครับ มันมีปัญหาตรงไหน ที่ไม่ได้โอนมันมีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับถ้าเกิดโอนคืนนี้ไปแล้วแล้วยังมีคนไม่ได้อีกนี่คือลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วแต่ยังไม่ได้นี่ นะมันก็ต้องมีปัญหาหนึ่งบัญชีเดินสะพัดหรือเปล่าสองข้อมูลไปถึงธกส.ไหม ข้อมูลไปถึงธกส.หมายถึงกระทรวงเกษตรเขาได้ส่งข้อมูลของเราเนี่ยไปถึงธกส.ไหมหรือตกหล่นอะไรยังไงที่ไหนแล้วเราจะต้องติดต่อที่ไหนยังไงนี่ก็ต้องมีการบ้านตามมาอย่างแน่นอนเราก็เชื่อว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันเยอะมากก็คือ ชาวนาเนี่ยมีถึง4 ล้าน 5 แสน 6 แสนรายนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีคนที่ มีการโอนผิดพลาดมีการโอนมีการตกหล่นนะครับการทำงานมันไม่ได้ 100% ทุกชนิดหรอกครับมันก็ขอให้ส่วนใหญ่นี่ได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 99 อะไรก็ว่ากันไปก็อาจจะมีข้อผิดพลาดมีปัญหาในส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ก็มีเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ใครยังไม่ได้ นะครับหรือได้แต่ไม่ครบอะไรทำนองนี้ ก็ต้องหาวิธีการแก้ไขต่อไปนะครับซึ่งของเราก็พยายามหาข้อมูลหาข่าวมาเล่าให้ฟังครับ ก็คลิปนี้มาทักทายพี่น้องช่วงบ่ายๆอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจนะให้กับคนที่ยังไม่ได้นะครับพี่น้องชาวนาทั่วทุกภาคเลยนะครับ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกภาคใต้ภาคอีสานนะครับ เงินส่วนต่างงวดที่1ถึง9ใครได้แล้วก็แสดงความยินดีด้วย ไร่ละพันใครได้แล้วก็แสดงความยินดีด้วยใครที่ยังไม่ได้ก็ลุ้นคืนนี้ไร่ละพันนะครับหลัง6 ทุ่มคืนนี้มีการโอนอีก ส่วนต่างงวด1ถึง9ใครที่ยังไม่ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็หาวิธีแก้ไขต่อไปคลิปต่อๆไปจะหาวิธีแก้ไขมาเล่าให้ฟังนะครับ ใครได้เงินไม่ครบใครยังไม่ได้ผ่านวันที่17ไปแล้วไร่ละพันใครยังไม่ได้ อันนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพราะว่าให้ผ่านวันที่17ไปก่อนช่วงกลางวันในวันที่17นะครับจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูว่าถ้าไม่ได้เงินจะทำยังไง ได้เงินแล้วได้ไม่ครบทำยังไงไร่ละพันแล้วได้ละพันได้ไม่ครบอย่างนี้นะ ได้อยู่แต่ได้ไม่ครบอย่างนี้ ประเด็น อยู่ตรงนี้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่ได้เลยทำไง ได้อยู่แต่ได้ไม่ครบทำไงไร่ละพันทีนี้ส่วนต่างข้าวเหมือนกันรัฐบาลบอกว่าจ่ายงวด1ถึง9แล้ว ไม่ได้เลยทำไงเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เอาวันที่17สักช่วงบ่าย ให้เขาโอนรอบวันที่17หลัง6 ทุ่มคืนนี้ก่อนจะได้รู้ว่าใครได้ไม่ได้พรุ่งนี้รู้พรุ่งนี้น่าจะรู้ว่ามีใครได้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่างเข้าอีกใครที่ได้อยู่แต่ได้ไม่ครบทำยังไง หรือส่วนต่างข้าว ไม่ได้เลยทำไงทั้งที่อยู่ในงวด1 ถึง 9แล้ว นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ทักทายพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านช่วงบ่ายไว้เพียงเท่านี้ครับ ปิดท้ายรายการด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนร้องโดยดอนพรบำเพ็ญผู้บรรยายคลิปครับ แล้วก็เป็นการฟังผ่อนคลายอารมณ์แล้วก็ฟังรอรับการโอนเงิน ไร่ละพันที่จะมีขึ้นหลัง6 ทุ่มคืนนี้ครับขอให้พี่น้องชาวนาโชคดีทุกคนทุกท่านได้เงินครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน